สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อครับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มพี่น้อง ผลไม้ป่าตามฤดูกาลพี่น้องเป้าหน่วยงามๆพี่น้องดู งามคักงามแน่พี่น้องสี ทั้งเหนือมันฮ้องบักบักบักนมควายเด้อครับเด้อนี่ ทางอีสานมันฮ้องบักผีพวนพี่น้องบักผีพวนครับผม รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆส้มๆพี่น้องกินกับ พริกเกลือพี่น้อง พริกเกลือป่นพี่น้องโอ้บรรยากาศฝากพี่ตัวน้องครับมื้อนี้ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องบรรยากาศ เหมาะขนาดขนาดพี่น้องมื้อนี้เอ้าจังได๋ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะพี่น้องเนาะ มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าว ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องบ้านนี้ สิพามากิน ผลไม้ตามฤดูตามฤดูกาลพี่น้อง โอ้ยหน่วยงามพี่น้องเป็นแต่สะอ่อนพุ่น ทางภาคกลางเพิ่นว่าจังได๋บ่นี่ครับพี่น้อง แก้วสิเป็นสีเด้อพี่น้องนะ ทางอีสานฮ้องผีพวนพี่น้องทางทางเหนือฮ้องมะนมควายเพิ่นว่า โอ้น้ำลายไหลพี่น้อง อืม บ่เปรี้ยวโดดนะครับเด้อเปรี้ยวออก รสออก หวานนิดๆพี่น้องเนี่ย ข้างในจะเป็นสีเลยครับผม อืม นี่ครับผมเบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้โหพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ปีนึงได้กินเท่านึงได้ครับเนี่ย มันออกปีละเทื่อครับผม ออกเฉพาะหน้าฝนพี่น้อง หมักผีพวนเพิ่นว่า เข้าท่าพี่น้องแซ่บครับผม จำลงไปพี่น้องโอ้ ใส่คำน้อยคำน้อยด้วย บ่ได้ซื้อเด้อครับเนี่ยไปเก็บเอาครับผม ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องเนาะแต่พวงงามๆพี่น้องเอ้ย <laughs> สอนครับ ที่มีตามแถวภาคเหนือกับภาคอีสานครับผม มาหลายมันกินบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กินเบิดนี่แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันพี่น้องเอ้ยไม่พี่น้องเบิ่งครับมันงามครับผม บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง บรรยากาศฝากพี่ตอนน้องทุ่งไร่ทุ่งนา ภาษาเหนือกับอีสานฮ้องบ่คือกันพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานฮ้อง บักผีพวนภาษาเหนือฮ้องมะนมควายเนาะ <laughs> เฮาบ่ต้องจิ้มก็ได้นะพี่น้องเด้อ ออกเปรี้ยวพี่น้อง แต่ว่าบ่เปรี้ยวโดดเด้อพี่น้องเด้อ คันหน่วยสุกมันสิแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวพอดีพอดี มาเด้อมาเด้อมากินซอยกันพี่น้องเก็บมาตำบักหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องตาสอนนะพุ่น <laughs> หน่วยใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย มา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 กินกันพี่น้องเอ้ยบีออกเลยพี่น้อง ดูเนื้อมันโอ้คันหน่วยใหญ่งามๆนี่เป็นครับพี่น้องเนื้องามๆเบิ่งพี่น้อง สะอ่อนครับโอ้ จิ้มลงไปเลยพี่น้อง บอกบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยส้มแซ่บ อืม บีออกพี่น้อง อืม เนื้อสัตว์ออกเลยพี่น้อง ฟังเสียงเขียดฮ้องมานำเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> กินไปกินไปคือสีเปรี้ยวเนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> คือสิอิ่มแล้ว ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย หาหน่วยงามๆกินครับพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง โอ้ย ให้พี่น้องกินนำแหน่เนาะครับ โอ้พวงนี่แซ่บพี่น้องหวาน หวานนิดหน่อยเปรี้ยวนิดๆ อันนี้มันมันสุกง่อมแล้วพี่น้อง เนื้อมันเลยผุหลายครับพี่น้อง อันยังสีเหลืองๆนี่จังซี่นะก็จะออกเปรี้ยวเนี่ยพี่น้อง อันสีก็หวานพี่น้องหวานน้อยๆพี่น้อง อืม เห็นแล้วก็สะอ่อนพี่น้องเอ้ยของเรา เอาอีกสักหน่วยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้อง ผลไม้ ประจำฤดูกาลผลไม้ป่าพี่น้อง กินส้มเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกจักหน่วยก่อน อืมส้มอันนี้ส้มเขียวแล้วพี่น้อง อืม นี่ไปเก็บไว้กินได้อีกเลยพี่น้องเด้อเนี่ย มันมันสิบ่เหี่ยวง่ายครับพี่น้องกันเนาะเก็บไป แซ่บพี่น้องเลยส้มส้มแซ่บส้มจำล่ำส้มบ่โดดพี่น้อง หมากผีพวนหรือว่าบักนมควายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากพี่ต้นน้องไว้ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอสำหรับพี่น้องกินเบิดนี่โว้ เล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันหรอกพี่น้อง <laughs> กินพอหอมปากหอมคอพี่น้องเนาะพอ เออ ฝากพี่ต้นน้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแล้วซ้ำนี้เนาะพี่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับเนาะ มีความสุขนะครับเนาะความเจริญร่ำๆรวยๆกันสุขุมสุขคนเด้อครับแล้วก็ อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำๆรวยกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ